เนี่ยเล็บมันเสียตั้งแต่ตรงนี้เลย มันลาม มันก็เรียกลาม แต่จริงๆมันเสียตรงนี้แหละ แต่ว่าพอมันลามมันก็จะกินข้างๆไปอีก นิดนึง โอ้โห มีหนองด้วยนะ
โอ้
นี่ไม่ใช่งานเบานะเนี่ย อื้อหือ
โอ้ย
อื้อหือ ออกแล้วลูก อื้อหือ อย่างแน่นอะ
โอ้
แน่นมาก แน่นมาก
อย่างใหญ่
อาย
โอ้โห โอ้โห ออกมาแล้ว โอเค สุดหมด
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
โล่งขอบคุณค่ะไปแล้วหนึ่ง
พี่ก็ชอบเลย <chuckles>
โอ้ใหญ่มากโอ้แต่เขาไม่เคยทำเออ
ดูดิ มันเป็นรอยแยบๆเห็นไหมตรงเนี้ย
เออ
เห็นไหม มันจะแบบยุ่ยๆนะ
ค่ะ
คือรอยที่มันตัดไม่หมด โล่งยัง
โล่งแล้ว
มา <chuckles> ขอบคุณน้องที่แนะนำมานะคะ <chuckles> บอกงี้ใช่ไหม มีคนแนะนำมา หายเลย นั่นแหละ เดี๋ยวพอเนี้ยเราก็รักษาเรื่อง ผิวตรงเนี้ยเขาเรียกกันนะ เนื้อหนังอะไรเงี้ยค่ะ ตรงเนี้ยให้มันเกิดความชุ่มชื่น แล้วมันก็จะเจริญเติบโตเป็นปกตินะ รักษาดีๆ โอเค เดี๋ยวทำแผลกันเนาะ ตรงนี้เจ็บไหม
ไม่ค่ะ
แต่เจ็บตรงนี้เนาะพี่บีบเนาะ
ใช่
โอเค มา หายแล้ว
ขอบคุณค่ะ
โอเค